ลุ้นกันต่อนะครับกับนอยมัดรวมนะครับก็ นำไปลุ้นได้ทั้ง4นอยเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่นอยเฉพาะกิจนะครับผมนอยพิเศษนอย ปกติและนอย VIP นะครับ มัดรวมนะครับ ให้เป็นเลขเด่น3และ4นะครับ ฟัน3นะครับ ตัวเจาะนะครับผม3 4 3 5 3 7 3 8 4 5 4 7 4 8ตัวกันนะครับผม57 58 78เลข3ตัวนะครับ3 4 5 3 4 7 3 4 8นะครับ แนวทางหวยมาเลยนะครับผม เลขเด่นนะครับผม6และ8 ฟัน6นะครับ ตัวเจาะนะครับผม68 67 69 64นะครับ87 89 84ตัวกันนะครับผม79 74 94นะครับ เลข3ตัวนะครับผม687 689นะครับ และ684นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับมันเฮงรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ